สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้า มื้อนี้เช้าวันพุธเนาะจ้ะ พุธหรือพฤหัส วันพฤหัส <laughs> มาค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินแล้วก็รอให้มันแจ้งจักหน่อยก็สิออกไปตลาดเนาะจ้ะ ซื้อกับข้าวกับน้ำกินตอนเที่ยง มื้อนี้ก็ได้ไข่ดาวสามหน่วย แล้วก็อะโวคาโดหน่วยหนึ่งเนาะจ้ะ มาค่ะ กินอาหารเช้านำกัน มื้อนี้กินง่ายๆ เนาะค่ะ กินง่ายๆ สบายท้อง มาค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกจักหน่อยค่ะพี่น้อง อันนี้ 8 โมงเช้าแล้วเด้ค่ะ 8 โมงเช้ายังมืดตื้อๆ อยู่ หน้าหนาวก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวบ่เห็นหยังดอกค่ะ มืด ก็สิกินอาหารเช้าแล้ว รอให้มันแจ้ง เห็นทางย่างไปตลาดก่อนจั่งค่อยสิไปเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ ตื่นมากินเลย <laughs> กินแล้วก็ไปตลาดเลย <laughs> เปลี่ยนใส่เสื้อผ้าไปตลาดเลยนะค่ะ นี่พากินไข่ดาวสามใบเลย เฮ็ดไว้แต่โดนแล้วล่ะค่ะ เฮ็ดไว้แต่อันตื่นขึ้นพุ้น บ่ทันได้กิน รอลูกรอแฟนไปอันข้างนอกก่อน ลาวก็ไปส่งลูกลาวไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปซื้อมาอีกค่ะ มันลดราคา 99 เซนต์ เงินเฮาอะประมาณ 30 กว่าบาท แล้วแต่เงินขึ้นเงินลง ยามแพงก็แพงเด้อ หมากอันนี้ อะโวคาโดนี่ บ่ได้ถูกเด้อค่ะ ยามถูกก็ถูก ตอบคอมเมนต์ไปนำ เบิ่งคลิปไปนำ อะโวคาโดอันนี้ หยดน้ำมันบักกอกใส่ไปหน่อยหนึ่ง แซ่บเนาะ มื้อหนึ่งก็ไวๆ เนาะ คราวเดียว สิปีใหม่เหรอ ทางนี้ก็สิคริสต์มาสแล้ว ปีนี้บ่ได้จัดต้นคริสต์มาส บ่ได้เอาต้นคริสต์มาสออกมาเลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยปีนี้ ปีนี้ไปบ้านหลาน ลูกสาวเขาเฮ็ด เขาจัด แม่ก็สำบาย บ่ต้องเฮ็ดแนวอยากแนวกิน <coughs> ปีนี้ไปกินบ้านลูก มื้อที่สองค่ะ อยู่บ้านไผบ้านมันจบ พุ้นล่ะค่ะ คันสิเฮ็ดอีกทีก็วันที่ 31 พุ้นล่ะ ส่งท้ายปีเก่า นั่นล่ะค่ะ มันเฮ็ดบ่ไหวแล้วค่ะ มันหลายคนแหม ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กินคราวเดียว เฮ็ดกับข้าวเป็นชั่วโมง <laughs> แต่กี้อะมันอยู่ ซุมื้อคร้านแล้ว กินไผกินมันโลด <laughs> ไปค่ะทุกคน คลิปนี้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ส่ำแม่นไวคราวเดียว ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่แวะมารับชม สวัสดีค่ะ